สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาติดแร็คท้ายนะครับของ PCX โฉมเก่านะครับ ตูดมนนะก็ เป็นโฉมที่ยังใช้หลอดไฟธรรมดาอยู่นะ ไฟเบรกหลอดไฟธรรมดาอยู่นะครับ ไม่ใช่โฉมที่มีแบบว่า LED นะครับ แต่ว่าแร็คท้ายตัวนี้นะครับ มันสามารถติดได้เกือบทุกรุ่น หรืออาจจะทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ PCX นะครับ ตั้งแต่ 125i จนถึง 150i นะ ตั้งแต่โฉมเก่ามาจนถึงโฉมใหม่นะครับ แต่ว่าความยากของโฉมเก่าคือเราต้องมาเจาะนะครับ นี่ครับ เจาะไอ้ตรงไฟเบอร์ด้านท้ายนะครับ เป็นตัวครอบกันตกเนาะ ก็เจาะ4รูนะครับ แต่ก่อนผมก็เจาะรูมาแล้วแหละ แต่ว่าผมมาคว้านเพิ่มนะครับ โดยใช้กระดาษทรายหยาบนะครับ เอามา ขัดนะทำให้มันเป็น กลมๆนะครับ แล้วก็ถูๆขัดจากด้านในนะครับ ให้มันคว้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้แบบว่า ขนาดที่พอดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ นี่ครับพอดีรูนะ ตรงนะครับ แนะนำนะครับท่านผู้ชมนะก็ ขันให้แน่นๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับทางไกลหรือว่าอะไรก็ตามนะ มันมีสิทธิ์หลวมได้นะครับ แล้วเราควรที่จะพกนะครับหกเหลี่ยมตัวนี้ไว้ด้วยนะ เผื่อมันหลวมกลางทางนะครับ แล้วก็ จะได้เอามาขันได้ทันท่วงทีเนาะ ตัวนี้เป็นตูดเก่านะครับ ตูดมนนะก็ เป็นตูดเก่านะครับ นี่ครับลักษณะ ด้านล่างนะ มันก็จะยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วเรามาดูที่ระดับสายตานะครับ ก็ โอเคใช้ได้นะครับ
ยังไงก็ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าใครแชร์ได้ก็ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ